คือร้านซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะศรีลังกา แล้วก็ย่านเนี้ยเขาข้าวโพดเยอะนะคะ เขาก็จะมาขายข้าวโพดต้มข้างทางนะคะเพื่อนๆ นี่ อันนี้เราจะมาเที่ยวนะคะ หมู่บ้าน แล้วก็นี่คือเป็นรถจี๊ปซาฟารี
อันนี้ชัวร์นะไม่มี no snake นะ
No snake, right? She very scared snake. <laughs> ตอนนี้เรากำลังนั่งรถจี๊ปนะคะ เข้ามาที่หมู่บ้านของ หมู่บ้านท้องถิ่นนะคะ เพื่อน
สนุก
ๆ ใช่
คลิปนี้จะพาเพื่อนๆเนี่ยมาชมวิถีชีวิตดั้งเดิมของชาวสิงหลชาวศรีลังกากันก่อนค่ะ และหลังจากนั้นก็จะพาเพื่อนๆน่ะไปซาฟารี
เปิดประสบการณ์ที่ศรีลังกา
นี่คือบ้านนะคะ บ้าน นี่บ้านทำบ้าน
บ้านดินหรือเปล่าคะ เดี๋ยวเราจะทานข้าวกันที่นี่นะคะ
นี่หม้อโบราณนะคะ
เตาโบราณ
เตาโบราณของเราอยู่สภาพนี้นะคะ เดี๋ยวให้เลยค่ะเตาโบราณอยู่คือโอ้ยเมครัว เมนุยเมนุยเมนุย
แล้ววันนี้เราจะทานอาหาร เราจะทานอาหารกันในนี้ เขาดีใจมากเลยเราแบบมีความสุขกันนะ <laughs> เขาดีใจเขาหัวเราะกันใหญ่เลย <laughs> เอ๊ะมันก็เหมือนต่างจังหวัดบ้านเรานี่แหละ <laughs> นี่มื้อเที่ยงของเราวันนี้ ไทยแลนด์ ย่า เนี่ยค่ะตักข้าวใส่หม้อดินละนะคะ นี่ค่ะ นี่อันนี้ปลาทอดน่ากินมาก อันนี้ค่ะจานนะคะสำหรับ princess นะคะ
นี่ใช่ค่ะ princess นะคะราชินีกูลนะคะ
อาหารของเรามื้อเที่ยงวันนี้ค่ะ ก็จะเป็นข้าวใส่ ใบตองนะคะเหมือนเดิมนะ
So, jetzt können wir unsere Hände waschen.
มีปลาทอดด้วย
Richtig, komm.
เริ่มเลยค่ะ Hi อ๋อสวยอยู่ สวยอยู่ สวยอยู่ โอ้ สวยสวยสวย
Just a moment.
โอเค this boat.
Yes, other.
โอเค green one.
Green one.
โอเค
ทีนี้เดี๋ยวเคี่ยม
ก็ถ่ายผิวขาว <laughs> นี่ไงดอกไม้ที่เราไปถวายพระเมื่อเช้า สีม่วงม่วง
ทิ้งนะคะบ้านเรา
นี่ค่ะ ชม แม่น้ำทะเลสาบนะคะ ทะเลสาบ นี่เขาพายมาเก็บ อู้ยาวๆด้วย สายบัวนี่ตำอร่อยนะเนี่ย อู้ very deep เนาะ
ลึก
อู้ จะทำให้นะคะ
เก๋จังเลยเนี่ยเห็นไหมอะภูมิปัญญา
การใส่ใจเล็กๆน้อยๆ
ค่ะ นี่เขาเอาก้านดอกบัวนะคะ มาทำเป็นสร้อยให้เราได้อะเธอ เห็นไหม ศรีลังกาจีบสาวนี่ไม่ต้องลงทุนเยอะนะ <laughs> แค่นี้ก็ได้แล้วนะคะ ใบบัวเขาก็สามารถทำอะไรได้บางอย่างนะ
เหลาไหม
มีดอกไม้ด้วย เออ เออ ให้น้องให้น้อง เออ เออ เอ้ยไม่ใช่มาวัว วัว ลงรูปไปนี่แม่ด่าเลยนะเนี่ย บ้านเราก็มีวัวเยอะแยะ นั่งเกวียนวัวค่ะ ให้รู้ว่าบรรพบุรุษเราสมัยก่อนนั่งแบบนี้ โอ้
เราจะต้องเดินทางไปเมืองไทย
นี่ค่ะ พระโค พระโค
แล้วเราก็ขึ้นรถคันนั้นต่อใช่ไหมคะ
โอ้ยพี่วัวตกใจแล้ว เอ็นดู นี่ค่ะ อุ๊ย มัน ทำไมเป็นลายอย่างนี้เขาสลักมันเหรอ หลังจากนี้นะคะ เราก็จะนั่งรถจี๊ปกันไปซาฟารีนะคะ ดูพวกช้างอะไรประมาณนี้ในป่านะคะ เพื่อนๆ อุ๊ย มันมีสีดำด้วยนะ นี่ นี่คือจี๊ปที่เราจะซาฟารีกันนะคะ
เรียบร้อย แล้วเปลี่ยนมาดูช้าง
<laughs> วัยรุ่นถูกใจ อ่ะ ตอนนี้นะคะเราก็กำลังที่จะนั่งรถจี๊ปนะคะ เพื่อที่เข้าไปในอุทยานส่องพวกสัตว์ป่านะคะ ก็จะมีพวกช้างเดี๋ยวเรามาดูช้างศรีลังกากันก็ขึ้นชื่อระดับโลกเหมือนกันนะ รถก็จะเป็นลักษณะนี้ค่ะ จะต้องเปิดประทุนนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะเข้าไปในอุทยานกัน และนั่นคือช้างป่าค่ะเพื่อนๆตัวใหญ่มาก โอ้ นี่เราจะมาส่องสัตว์นะคะ นั่งรถจี๊ปแบบนี้ นะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ นี่เลยแบบนี้เลย เออเราลืมซื้อกล้องส่องทางไกลมาแบบเขาเนาะ นั่นอะแบบนั้น <laughs> กล้องแบบเขาอะ เออ
เราต้องซูมเข้าไป
กระดอกกระแดกกระดอกกระแดกมาก เนี่ยทางโอ้
สนุกนะคะ
ใช่
ส่องสัตว์
นู่นช้าง ช้างกูอยู่ไหน จาพนม เออนี่ไง เย่ โอ้ เฮ้ยนี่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  นี่แล้วเราก็ใส่เสื้อช้างด้วยนะคะวันนี้ นะคะ
ร้อนโคตรเลยค่ะ ไม่ต้องถามนะคะ45 องศาเซลเซียส มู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 เนี่ยค่ะเราอยู่ใกล้ชิดช้างนะคะประมาณ
ต่อต่อต่อค่ะ ส่องสัตว์นะคะ เราไม่ต้องไปแอฟริกาแล้วนะ เรามาศรีลังกาเนี่ยจบเลย
ศรีลังกามีทุกอย่าง
ใช่ โอ้
ยาวไป
ใช่ค่ะ
ร้อน มันเลยคำว่าร้อน
นี่นี่นี่อันนี้ตัวใหญ่แล้วก็มี
มีช้าง
ตัวเล็กอีกข้างใน
นี่คือ male or female? แม่ช้างโอ้ แม่ช้าง
Baby baby ตัวเล็กตัวเล็ก
โอเค
นี่ค่ะ
Baby
คนขับรถเรา
Do you know her name?
หนูมาอีกเพียบเลยค่ะโอ้
อันนี้นะคะขวามือ
สองตัวค่ะอู้
ขึ้นมาแล้วมาแล้วมาแล้วอุ้ยสามเชือก
ว้ายมีตัวเล็กมาอีก
ตัวเล็ก baby อู้สี่
Baby
สองสาม
อุ้ยสี่แล้ว family
เป็นโขลงเลยเป็นโขลงเลยมันกำลังเดินมาหาเราค่ะ
<laughs>
ช้าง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 น้องเคยเห็นน้อง นี่นะคะ อันนี้น้องพัง อุ๊ยเราอยู่ใกล้ชิดช้างมากเลยนะคะแค่5 เมตรเอง
ขับรถเราก็ควรกินกันนะคะ
ลมไม่จอดใช่ไหม
ไม่ลงจอดให้เพื่อน ไม่แข่งขันว่านู่นเต็มเลย
โอ้ใน
มันนับให้อยู่ How many? Nine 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 nine.
บ้านเราไม่มีนาย
นาย โอ้เยอะมากเลยค่ะ ส่วนรถที่มาดูช้างก็จะหูนะคะ ตัวห้าตัวนะคะตาดีได้ตาร้ายเสีย นะคะงู1 2 3นะ1 2 3นะในป่านี่นี่นี่เห็นไหม นี่แบบใกล้ชิดเลยนะคะทุกคน2 เมตรเองค่ะ เราก็จะไม่กลัวช้างนะคะลูกล้านตาหม้อเท้ากูหม้อทีตาล่วง
เนี่ยมันเดินเข้าละเริ่มเดินเข้าไปแล้ว
เข้ามาหาใกล้มากเลย
ขนาดนี้ก็คือ รถเต็มเลยค่ะ ออกไม่ได้นะคะ ตอนนี้คือฝูงใหญ่มาอยู่ตรงนี้ค่ะ พี่จะไม่ได้ประสบการณ์นี้นะคะ
เราจะ
ศรีลังกาเท่านั้น
โอ้
คือเขาไปเล่นตรงบ่อน้ำอะค่ะ เพราะว่ามันร้อน
มันจะหักแล้วแตกแล้วค่ะ
อุ้ย
มันหักกระจกเรียบร้อยแล้ว
จริงเหรอ
จริง
ประเทศศรีลังกาเนี่ยไม่ได้มีแค่เกี่ยวกับพระพุทธศาสนานะคะ สิ่งสำคัญของเขาเนี่ยที่จะมีพระธาตุเกี้ยวแก้วต้นพระศรีมหาโพธิ์แล้วก็ยังมีซาฟารีช้างที่แบบว่าขึ้นชื่อของเขาด้วยค่ะ เขาจะมีหลากหลายเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นดูปลาส่องสัตว์นะ
นี่ตัวใหญ่นะคะ
Male one is big, female one is small.
โอเค
ใหญ่สุด
อันนี้ตัวผู้นะคะ ตัวใหญ่มาก มันกำลังเดินออกมายนโฉม นี่มาให้ยนโฉม
ยังเล่าไม่จบนะคะ แล้วก็ทางภาคเหนือของเขาเนี่ยก็จะมีพวกไร่ชา มีพวกน้ำตกนะ ก็ที่นี่ค่ะเป็นแหล่งชาซีลอนที่ขึ้นชื่อระดับโลก หลายๆ โรงแรม 5 ดาวจะต้องใช้ด้วย แต่ทริปนี้นะคะ ลูกค้าไม่ได้ request นะคะ ลูกค้าเขาต้องการแค่จะมาแบบทำพิธีกรรมอะไรบางอย่างนะคะ แต่ปูมีเคยทำคลิปนอนไร่ชาเรียบร้อยแล้วเพื่อนๆสามารถไปย้อนดูได้นะ ด้วยความที่ภูมิประเทศของเขาเนี่ยเป็นลักษณะเกาะใช่ไหมคะ ทะเลล้อมรอบก็สวยงามไม่แพ้กันเลย
หลังเป็นภูเขาด้วยนะคะ นี่น้องช้าง
นี่มาหลังเขาแล้ว
โอ้หลายตัวอยู่เด้อสี่ตัว ห้าอุ้ยหกนู่น ค่อยๆโผล่มาทีละหน่อยทีละหน่อย หลายตัวอยู่เด้อ โอ้ ไอฮัลโหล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 โอ้ โอ้ โอ้ รถเรามันก็พยายามมันขับเก่งนะเนี่ย อ๋อ มาค่ะมาค่ะ ตามล่าหาช้าง
ตามล่าหาช้าง
ค่ะ เราก็แบบทางกระดกกระแดกกระดกกระแดกแต่มันเยอะจริงๆนะ ไม่ได้ เล่นๆนะเนี่ยมันเยอะจริงเยอะจริง
อันนี้รถบรรทุกช้างมาจับได้
มีอีกแล้วนะคะสองตัว อยู่ตรงหนองน้ำเห็นไหมเอ่ย น้องช้างนะคะ ริมถนนเลย นี่ ตอนนี้เรามานวดนะคะที่สปาของศรีลังกานะคะ เพื่อนๆก็แบบบรรยากาศดีมากนะคะ เดี๋ยวเรามาเช็คราคากันก่อน โอเค นี่นะคะ วันนี้เรามานวดนะคะ
โอเค
โอเค โอเค อันนี้คือ สถานที่นะคะ มานวดมาทำสปา เขาจะต้องฝากโทรศัพท์ไว้ในล็อกเกอร์ด้วยนะ ไว้ในล็อกเกอร์ bye bye thank you โอเค โอเค คือนวดเสร็จแล้วก็คือเข้ามาตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเขาจะเสิร์ฟชา คือสภาพหลังการนวดที่ศรีลังกานะคะ คือแบบไม่มีห้องให้อาบน้ำนะ ก็แบบนวดเสร็จแล้วเนี่ยกำลังจะเสิร์ฟชานะ thank you tea โอเค เขาก็จะเสิร์ฟมาด้วยไอ้มะพร้าวอย่างนี้เลยค่ะ แล้วดูสภาพหัวอีฉันนะคะ อ่ะ นวดเสร็จ 60 นาที แล้วก็เข้าไป steam อีก 20 นาทีนะคะ เป็นการอบสมุนไพร แล้วก็ให้ผ้าเช็ดตัวมานะคะ ในการเช็ดตัวไม่มีห้องอาบน้ำ ก็ออกมาสภาพนี้ไปเลย <laughs> นวดหัวด้วยน้ำมันเลยด้วย นี่คือการนวดสปาที่ศรีลังกาค่ะ 12,750 รูปีนะคะ ก็ราวๆเกือบๆ 1,600 บาทไทย 80 นาที คอร์ส
คลิปนี้เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆ สนุกไหมคะ ยังไงก็ฝากกดติดตามที่เพจ Miracle Tour Thailand ไกด์ปู ปูรับจัดทัวร์ private นะคะ แล้วก็มีขายทัวร์จอยทั่วโลกทุกเส้นทางเลย ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วย เจอกันใหม่คลิปหน้าลาไปก่อน สวัสดีค่ะ